ลูกเยียงลูกลูกเยียง
เรียกของมัน ยิ่งดีของมันเด้ หมอน้ำยิงตรงตัวโพดของยาเนี่ย
เขา
เฮ้ย เห็นอยู่บ่เห็นอยู่ว่า
วนผสมยังล่ะแปรดินอย่างเดียว
เฮ้ยฉลาดของมันอยู่เว้ย
ไปขวา เรียบร้อย
ยิงไม่เข้าเขาแพ้กันเลย อ่าเสมออยู่ด้วย
กด
เรียบร้อยเลยว่ะ
เอาแต่เซฟเลยลูกนี้กัน
เรียบร้อย
เซฟไว้เซฟไว้
เต็มคอ โอ้กดซ้ายเว้ย รับได้
เลย
อยู่เลย
เต็มข้อ
จับ
เอา โอ้
เจอซ้ายเข้าไป
โว้ย
น้ำแล้วน้ำแล้วบ่
น้อยเตรียมหันลักษณะแล้ว
นั่นดิ เอาลูก
เอาเซฟออกเซฟออก
กดซ้ายเรียบร้อย กดเต็มคอ ติดคาน ใจ
โอ้
เขาเขา
เดินฟ้าอีก
เดือดเนื้ออยู่
ชนคานหมดละ
ได้
เอาไว้ อันเดียว
โอ้
ดูขาเขาดูขาเขานุ่น
น้อยโตทีแล้วนะนั่งบน
เอา
ตัวใหญ่คนใหญ่
เจ็บ
เอาเข้าลูกเข้าเอาบ่เข้ากันจบ เรียบร้อย
โอ้
วนงัดเต็มข้อ อีกลูกอีกลูกนึงอีกลูกนึง เอาทุ่มมาก่อนครู ซ้าย ซ้ายตรงแสกหน้าเลย
เอา
อยู่
เรียบร้อย
มันได้แชมป์แล้ว มันกดดันนี่พอ มันแพ้มาสองเทื่อแล้วก็เป็นบ่
มันแพ้มาหลายเทื่อแล้วครับ
ว่ามันได้แชมป์มาเลย